มาจ้าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 16 มกราคม 66 ถึง 31 มกราคม 66 นี้นะคะ ใน 15 วันนี้เป็นดวงรายปักษ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ก่อนที่จะได้ดูดวงกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ฝนนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะ กดแล้วขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยทั้งออนไลน์และ ถูกทุกอย่างเลยนะคะ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะคะ มาถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นช่วงเวลาแห่งการ วุ่นวายนะคะ วุ่นวายหรือในใจอาจจะมีภาวะไม่ไล่หลังใจดูจากสีฉากได้นะคะ ในช่วงเวลาเทศกาลตรุษจีนนี้ นะคะ 15 วันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังโรคขาดสารอาหาร แนะนำการทานวิตามินก่อน อันนี้โดดเด่นเลยพูดก่อน ขับรถขับรานะคะ บ้านต้องซ่อมนะคะ ฟันต้องทำ ประกันชีวิตอาจจะต้องมีเคลม ถ้าใครมีประกันชีวิตแบบกลุ่มหมู่จะดี ก็ไปเคลมแบบ OPD ก่อนได้นะคะ แล้วก็แนะนำการไปทำฟันในช่วงเวลาดังกล่าวใน 15 วันนี้ก่อนที่จะ เกิดอะไรที่มันมากกว่านี้ เขาแนะนำอยากฝากตัวเองด้วย แล้วก็ในเรื่องของการเงินนั้นถ้าทางจะ มีเกณฑ์ถ้าเกิดใครที่มีเงินเก็บ ก็ รู้สึกว่าจะต้องเอาเงินเก็บมาใช้แล้วนะคะทุกคน วันอาทิตย์ที่รัก ตอนนี้มันมีเหตุจำเป็นอาจจะจำเป็นเกี่ยวกับนอกจาก คุณมีประกัน ชีวิตของตัวเอง ประกันรถตัวเอง อย่าให้ขาดดูให้ดีนะคะ ประกันรถนะ ประกันบ้าน เน้นเรื่องประกันหมดเลย คือที่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยระวังเรื่องเสียทรัพย์นะคะ เกี่ยวกับ รถราบ้านช่องสุขภาพตัวเอง หากไม่เช่นนั้นเนี่ย ให้ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วเกิดวันอาทิตย์นะ อาจจะต้องพาท่านไปเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนบางทีแบบว่าคิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยปีใหม่แล้วเราจะเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆเป็น second job อะไรอย่างเนี้ยอยากเริ่ม เสียงเพลงก็มาวันอาทิตย์นะจ๊ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากออกรถใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากออกจากบริษัท เก่าเพื่อไปเริ่มต้นบริษัทใหม่ แนะนำยังไม่ควรไป ยังไม่ควรไปนะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเตือนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ถ้าใครที่ทำงานในองค์กรอยู่ แล้วตัวเองเป็นหนึ่งใน พนักงานบริษัทนะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่าคนที่อยู่ในทีมอาจจะรู้สึกมีความไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องบางอย่างนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกเลิกจ้าง ระวังไม่รู้ตัวด้วย พยายามนะคะหาข้อมูลว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วในองค์กร ก็ให้ทำดีต่อไป ระวังการถูกเลิกจ้างโดยไม่รู้ตัว อันนี้เตือนเลยนะคะ เตือนเลย เสียงเพลงก็มาอีกแล้วนะจ๊ะ เสียงเพลงก็มากันอีกแล้ว อยากบอกทุกคนว่าตัวเองคะช่วงนี้ใครค้าขายออนไลน์อยู่เนี่ยหากคิดจะนำเข้าของเข้ามาขายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำว่า ชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำตอนนี้ขยับเวลาไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ คุณพ่อคุณแม่สุขภาพก็ต้องระวังเช่นกันเกี่ยวกับการหกล้มดังกล่าวเนี้ยแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่ารักกับชีวิตของคุณเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการดูแลท่านมากกว่า ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณจะมีประกันอยู่แล้วหรือเป็นข้าราชการ บำเหน็จบำนาญก็ตามคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ถามฝนว่าวิธีแก้ไขพี่ฝนมีไหมฟังแล้วรู้สึกวันอาทิตย์หนูรู้สึกมีความกังวลใจ ก็อยากบอกว่า ข้อที่1ก่อน ระวังในเมื่อพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณมีเซฟหมายถึงเก็บเงินไว้แล้วก็ไม่เป็นไร หากคุณยังไม่มีก็ แนะนำนะคะเที่ยวนี้น่าจะให้บทเรียนอะไรกับชีวิตได้บ้างส่วนเรื่องตัวเองนะคะให้ระวังเรื่องถ้าเกิดทำงานเป็นเจ้าขององค์กรให้ระวังเรื่องหุ้นส่วนถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์นะ หุ้นส่วนอาจจะดูแบบ งานเยอะหรือวุ่นวายอะไรประมาณนี้เลยส่วนคู่ชีวิตคนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะช่วงนี้ปากจะแรงนะคะ ปากเหมือนแบบไม่ต้องเติมน้ำมันแบบ แรงมากก็ได้นะคะเตือนแต่ว่าเตือนคนเกิดวันอาทิตย์ดีกว่าช่วงนี้แฟนจะหนักหน่วงนิดหนึ่งใช้คำพูดคำจาแรง เนื่องจากพอออก action อะไรทีหนึ่งจะใช้คำพูดที่เสียดแทง คุณ วิธีการคือใช้ความ ประนีประนอมหรือเข้ากอดใส่เลยอะกอดใส่ คุกวงใน แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างจะสงบดีขึ้นนะคะส่วนตอนนี้ฝนอยากแนะนำให้ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไปมูกันดีกว่า ไปไหว้ศาลหลักเมือง จังหวัดที่ทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตขอน้อมบุญถวายแล้วขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมีสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลายฝนบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะว่าแนะนำ ไปขูดหินปูนเลยต้นปีประกันสังคมยังไม่ได้ใช้รีบไปนะจ๊ะอย่างน้อยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้บางส่วนแล้วก็ให้ระวังเรื่องการใช้ชีวิตซ่อมบ้านดูแลร่างกายตัวเองคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพตัวเองให้ทานวิตามินระวังเรื่องขาดสารอาหารที่รัก ในช่วงเวลานี้พี่ฝนรบกวนขอดอกบัวไปด้วยนะตอนไปไหว้ศาลหลักเมืองดอกบัว3ดอก5ดอกอาจจะหายากใน15วันนี้เป็นฤดูแล้งเนาะ ขอถวายดอกบัวให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ตามเนี่ยแล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ย ดุจมีปัญญา มีปัญญาเห็นพระพุทธรูปนะคะมีปัญญาในการมีแสงสว่างในการดำเนินชีวิต ขอให้คนวันอาทิตย์มีกำลังจิตกำลังใจที่จะก้าวเดินไปในชีวิตใน15วันนี้ให้ดีด้วยโชคลาภมีไหมพี่ฝน ช้าได้ช้าเบาได้เบานะคะถ้าสตังค์มันเหลือมากนักแล้วยังไม่มีเหตุการณ์อย่างที่พี่ฝนบอกถือเป็นเรื่องโชคดีของตัวเองนะคะไปซื้อฉลากออมสินได้นะคะฉลาก ซื้อพวกอะไรนะ พันธบัตรรัฐบาลในอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ได้เงินมาเป็นหลักรายงวดอย่างเงี้ยนะคะสามารถทำได้เช่นกัน ท้ายที่สุดนี้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ซินเจยุอีซินิหัวใช้นะคะมีสตังค์แล้วก็เก็บไปบ้างนะจ๊ะก็เตือนเรื่องการศัลยกรรมอะไรต่างๆด้วยก็เป็นการแก้เคล็ดเช่นกันฉีดโบได้ก็ฉีดสวยและหล่อไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะ